ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้ผมไม่ว่างงานนะครับ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ออเดอร์สั่งเสื้อเยอะมาก ผมเนี่ยกำลังนั่งไล่ตอบนะครับ อย่างเยอะเลยนะครับ นี่ กักตัว สิบสี่ วันนะครับ สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวนะครับ นี่เลยครับ อึดทำไรเบส ไหนขายหน่อยดิ
เดี๋ยวเบสกับพี่ตรงจะนั่งตอบไลน์ลูกค้านะคะ
เอ๊ะครับ นี่ ก็มาขายเสื้อดีกว่า
ใช่ค่ะ seasonal ค่ะ
เนี่ยครับ ก็ช่วงนี้ผมว่างๆพอดีนะครับ ผมก็จะนั่งคุยกับลูกค้าทุกคนเลยนะครับ
แน่นอนแท็ก story มา แล้วแล้วเบสจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่
หนูก็จะหนูจะตอบกี่ออเดอร์
อ่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะตอบตอนนี้หนึ่งคนเอาหนึ่งคนที่คิดว่าอันเนี้ยเป็นเบสพิมพ์แน่นอน ทุกคนคะเบสอยู่บ้านกักตัว สิบสี่ วันนะคะ ทุกคนอยากให้เบสทำคอนเทนต์อะไรนะคะ บอกได้นะคะ หรือช่วยเบสคิดคอนเทนต์เลยก็ได้นะคะ ลองพิมพ์มาดูค่ะ เดี๋ยวเบสจะลองถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ